หนิงเปิดคลิปยืนยันพี่เอ ศุภชัยผอมจริงไม่ได้พึ่งแอพแล้วนะ ยืนหนึ่งผู้คร่ำหวอดเรื่องการใช้แอปพลิเคชันแต่งรูปภาพ ก็ต้องนึกถึงเอ ศุภชัย ศรีวิจิตรผู้จัดการมือทองนั่นเองค่ะ เมื่อก่อนต้องบอกเลยว่าพี่เอจะแชร์ภาพเดี่ยวหรือคู่ก็ต้องมีการเซฟ หรือโดนแซวเป็นประจำ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องเซฟแล้ว เพราะพี่เอดูแลตัวเองจนน้ำหนักหายไปหลายสิบโลเลยทีเดียว การันตีด้วยคลิปจากผู้จัดการคนเก่งหนิงปณิตา ที่ได้มีโอกาสเจอกันในงานแต่งของจักรจันทร์เค ก็มีการพูดคุยแลกเปลี่ยนกันพร้อมกันนี้ พี่เอยังได้อวดหุ่นที่เจ้าตัวทุ่มเทตั้งใจลด จนเป๊ะปังทำเอาแฟนๆหลายคนต่างตื่นตา แห่ถามขอเคล็ดลับกันด่วนๆเลยละจ้า พี่เอลดน้ำหนักยังไงคะ อยากได้หุ่นแบบพี่เอค่ะ ทำยังไงจะได้ผอมเหมือนกับพี่เอคะ ชอบจริงๆ ถ้าไม่เห็นในไอจีพี่หนิงว่าพี่เอผอมลงมาก หุ่นสวยแล้วก็สวยขึ้นมากเลยค่ะ เจอพี่เอมาตีแบดตลอดตั้งแต่วันแรก ตอนนี้คือพี่เอมาไกลมากค่ะ ผอมมาก พี่เอผอมจริงๆ นึกว่าแต่งรูปตอนแรก พี่เอผอมจริง คือแบบตอนใช้แอปกับตอนผอมจริงเหมือนกันมาก น้องแทบแยกไม่ออก